มาม่าผัดขี้เมา ส่วนผสมและเครื่องปรุง มาม่าสองห่อ ปลากระป๋องหนึ่งกระป๋อง กระเทียมสับ พริกชี้ฟ้าซอย ใบกระเพรา และน้ำมันสำหรับผัด ตั้งหม้อนะคะ ใส่น้ำสองถ้วย เปิดเตาค่ะ รอจนกระทั่งน้ำเดือดนะคะ แล้วเราก็จะใส่เส้น ลงไปต้ม ตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วนะคะ เราก็จะใส่เส้นมาม่าลงไปต้ม เส้นของเราก็ต้มได้ที่แล้วนะคะ ต้มประมาณแค่สองนาทีค่ะ ไม่ต้องให้เส้นนุ่มมากจนเกินไป เพราะเดี๋ยวเราจะเอาไปผัดอีก ตอนนี้เราก็จะเริ่มผัดขี้เมามาม่าแล้วนะคะ ตั้งกระทะ ใส่น้ำมันค่ะ ใส่กระเทียมสับค่ะ ผัดให้กระเทียมหอม กระเทียมหอมดีแล้วนะคะ ก็ใส่พริกชี้ฟ้าค่ะ ใส่ปลากระป๋องค่ะ ใส่เส้นค่ะ แล้วเราก็จะใส่เครื่องปรุงมาม่านะคะ นี่เป็นรสต้มยำ แล้วก็พริก ที่อยู่ในซอง น้ำมัน แล้วเราก็จะใส่ มะเขือเทศของปลากระป๋องนะคะ ซอสมะเขือเทศในปลากระป๋องลงไปด้วย ถ้าแห้งไปเราก็เติมน้ำที่ต้มเส้นเมื่อสักครู่นี้นะคะ สักนิดหนึ่ง ถ้าคนชอบรสจัดก็อาจจะใส่เครื่องปรุงสองห่อไปเลยนะคะ แล้วก็ใส่ใบกะเพราค่ะ ปิดไฟได้เลยค่ะ ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ